สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูเชออีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะครูเชอก็มีกิจกรรมสนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วก็ทำตามไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเล่นเกมนะคะปริศนาคำทายกันก่อนที่จะไปเริ่มทำกิจกรรมกันก่อนดีกว่านะคะเด็กๆ วันนี้นะคะปริศนาคำทายของครูเชอมีทั้งหมดสามข้อด้วยกันค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเล่นหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปที่ข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ อะไรเอ่ย มีคุณสมบัติเป็นของเหลว เด็กๆชอบดื่ม และสีขาวๆ เด็กๆลองคิดดูสิคะ อ่าใช่แล้วค่ะ ก็คือนมนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองค่ะ เราไปกันที่ข้อสองแล้วนะคะ ข้อสองเด็กๆฟังดีๆนะคะ อะไรเอ่ย ยิ่งกินยิ่งอร่อย ใช้ย่างบ่อยๆ ใช้ทำสเต็ก เด็กๆลองคิดดูสิคะ ว่าเมื่อวานน่ะที่ครูเชอสอนไปอะไรนะที่ใช้ทำสเต็กได้บ้าง เก่งมากค่ะ นั่นก็คือเนื้อนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่หรือเนื้อปลานะคะ ก็สามารถใช้ทำสเต็กแสนอร่อยที่เราเรียนกันไปเมื่อวานแล้วเราก็ทำอาหารกับสเต็กไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อวาน และข้อสุดท้ายนะคะ อะไรเอ่ยทอดกินทุกวัน รูปร่างวงรี เมื่อตอกออกมา ตรงกลางสีเหลือง ล้อมรอบด้วยสีขาว เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือไข่นั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะตบมือให้ตัวเอง
เราก็จะวาดรูปออกแบบพุดดิ้งของเราก่อนนะคะ เป็นรูปวงกลมแล้วก็มีตา มีปากแบบนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยท็อปปิ้งนะคะต่างๆ แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ
โอ้เด็กๆดูสิคะ ตอนนี้นะคะครูเชอก็ได้เตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์นะคะ ในการทำพุดดิ้งนมสดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าวัตถุดิบและอุปกรณ์ในการทำพุดดิ้งนมสดของเราในวันนี้มีไม่เยอะเลยใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าวัตถุดิบในวันนี้ของเรามีอะไรกันบ้างนะคะ หนึ่งนะคะ วัตถุดิบหลักของเราเลยก็คือนมนั่นเองค่ะ จะเป็นนมจืดนะคะ สองค่ะ จะเป็นผงไมโลนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ผงไมโลที่ครูเชอเตรียมไว้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สามนะคะก็คือน้ำตาลทรายค่ะ สี่นะคะคือผงวุ้นเลยค่ะ ผงวุ้นเนี่ยเนี่ยก็สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ พุดดิ้งของเราเนี่ยเซ็ตตัวได้ดีเลยค่ะ ห้านะคะคือท็อปปิ้งนั่นเองค่ะ ที่เราจะมาใช้ตกแต่งหน้าพุดดิ้งของเรานะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ในการทำพุดดิ้งของเรานะคะ ก็จะมีหนึ่งนะคะ ช้อนชาค่ะ สองค่ะ ช้อนโต๊ะค่ะ สามนะคะ ก็คือ ที่ตักนะคะ พุดดิ้งของเราค่ะ แล้วก็สี่นะคะ จะเป็นถ้วยทรงกลมนะคะ หรือจะเป็นถ้วยแก้วน้ำนะคะ จะเป็นทรงกระบอกนะคะ ที่สำหรับใช้เป็นพิมพ์พุดดิ้งของเรานะคะ ถ้าเด็กมีกล่องข้าวที่เป็นลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ก็สามารถนำมาทำพุดดิ้งได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะก็คือสำคัญเลยก็คือกระทะไฟฟ้านั่นเองค่ะ ใช้สำหรับต้มพุดดิ้งของเรานั่นเองค่ะ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำพุดดิ้งไมโลกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้นะคะ นมจืดนะคะ นมจืดทั้งหมด สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ วันนี้นะคะครูเชอเลือกใช้นมไทยเดนมาร์กนะคะ เด็กๆสามารถเลือกใช้นมจืดยี่ห้อใดก็ได้นะคะ จะใช้นมจืดที่มีอยู่บ้านแล้วก็ได้ค่ะ แต่ต้องใช้ประมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ ซึ่งหนึ่งกล่องของครูเชอเนี่ยจะเท่ากับ สองร้อย มิลลิลิตร วันนี้ครูเชอใช้สองกล่องนะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเทนมจืด สี่ร้อย มิลลิลิตร ลงในภาชนะก่อนนะคะ วันนี้ครูเชอเลือกใช้นมไทยเดนมาร์กนะคะ สองกล่อง กล่องละขนาด สองร้อย มิลลิลิตรนะคะ เทลงไปแบบนี้เลย ภาชนะที่เราเตรียมมานะคะ เพื่อคนนมจืดแล้วก็ผงไมโลให้เข้ากันนั่นเองค่ะ เทลงไปเลยนะคะ ทั้งหมด สองกล่อง สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ เด็กๆ แล้วครูเชอก็เทกล่องที่สองลงไปเลยนะคะ แบบนี้เลย ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะใส่ผงไมโลลงไปนะคะ ทั้งหมด หกสิบ กรัมนะคะ วันนี้ครูเชอเลือกใช้ผงไมโลซองละ สามสิบ กรัม ดังนั้นครูเชอก็ต้องใส่ทั้งหมด สอง ซองถึงจะเป็น หกสิบ กรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปก็เทซองที่สองลงไปเลยนะคะ เด็กๆต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้กรรไกรนะคะ เพราะว่ากรรไกรเป็นของมีคม อาจจะทำให้เด็กๆได้รับอันตรายได้นะคะ จากนั้นครูเชอก็จะคนผงไมโลแล้วก็นมจืดให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าผงไมโลแล้วก็นมจืดเราเข้ากันแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่สามค่ะ เราก็จะใส่ผงวุ้นลงไปสองช้อนชานะคะ แล้วก็คนผงวุ้นกับผงไมโลแล้วก็นมจืดให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ คนๆไปเลยนะคะ มาถึงขั้นตอนที่สี่แล้วนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะเทส่วนผสมทั้งหมดที่เราได้เตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เทลงไปในกระทะหรือหม้อสำหรับต้มพุดดิ้งของเรานั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเปิดไฟนะคะ การต้มพุดดิ้งในวันนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ถ้าเด็กๆใช้กระทะไฟฟ้าก็ตั้งไฟที่ แปดร้อย เลยได้เลยนะคะ จากนั้นก็จะคนพุดดิ้งให้เข้ากัน คนๆไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆระหว่างต้มเนี่ยเด็กๆต้องคนพุดดิ้งตลอดเวลานะคะ ไม่งั้นพุดดิ้งของเราจะจับตัวแล้วก็แข็งเป็นก้อนได้ค่ะ ต้องคอยคนๆไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราคนได้ สองถึงสาม นาทีนะคะ พุดดิ้งของเราก็จะเริ่มมีความข้นขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดไฟนะคะ แล้วก็คนพุดดิ้ง พักไว้ สองถึงสาม นาทีนะคะ ให้ความร้อนระเหยออกไปให้หมดนั่นเองค่ะ มาถึงขั้นตอนที่หกนะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือเราจะตักพุดดิ้งที่เราต้มแล้วก็พักไว้นะคะ ใส่ภาชนะที่เด็กๆเลือกแล้วก็เตรียมไว้นะคะ ค่อยๆตักแบบนี้นะคะ ต้องตักอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่าพุดดิ้งอาจจะหกได้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่ตักอย่างระมัดระวังก็ต้องค่อยๆตักแบบนี้ค่ะ ให้เต็มภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ตักลงไปแบบนี้เลย เมื่อเราตักพุดดิ้งเต็มภาชนะแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะตักฟองอากาศนะคะ ที่อยู่บนหน้าพุดดิ้งออกให้หมดเลยค่ะ แล้วก็พักไว้ สองถึงสาม นาทีนะคะ
เมื่อกี้นะคะครูเชอก็ได้ตักวุ้นนะคะ หรือพุดดิ้งที่ครูเชอได้ต้มเสร็จนะคะ ใส่พิมพ์ที่ครูเชอเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วครูเชอก็ได้ไล่อากาศหรือฟองอากาศที่อยู่บนหน้าวุ้นออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะ เราก็จะนำ พุดดิ้งของเรานะคะ มาแช่ตู้เย็นนะคะ ไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ถ้าแช่ไว้ในตู้เย็นแล้ว สามสิบ นาที พุดดิ้งของเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีตอนพุดดิ้งเซตตัวนะคะเด็กๆ ตอนนี้เราแช่พุดดิ้งไว้ดีกว่านะคะ ว้าว นี่ค่ะเด็กๆ ครูเชอก็ได้เอาพุดดิ้งที่ครูเชอแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ออกมาแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำการ คว่ำพุดดิ้งกันนะคะ ว่าพุดดิ้งของเรานั้นจะเป็นรูปร่างยังไง ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมีจานหรือภาชนะนะคะสำหรับใส่พุดดิ้งก่อน จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาพุดดิ้งวางไว้อีกมือ แล้วก็เอาจานประกบลงไปแบบนี้นะคะเด็กๆ แล้วก็กดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็พลิกมาอย่างนี้เลยนะคะเด็กๆ นี่เห็นไหมคะ ก็จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาวางลงกับพื้นโต๊ะของเรานะคะ แล้วก็ ยกถ้วยพุดดิ้งออกนะคะ ต้องค่อยๆทำนะคะขั้นตอนนี้เพราะว่า โอ้เพราะมันออกยาก โอ้โห ดูสิคะเด็กๆ พุดดิ้งของครูเชอ ว้าว น่ารักไหมคะ ว้าว เด็กๆดูสิคะ นี่คือพุดดิ้งที่ครูเชอเอาออกมาจากถ้วยแล้วนะคะ ดูสิคะ อ่า ต่อไปนะคะเราก็จะมาตกแต่งหน้าพุดดิ้งนะคะ ให้คล้ายกับที่ครูเชอออกแบบไว้ตอนแรกเลย ครูเชอออกแบบว่าพุดดิ้งของครูเชอจะเป็นวงกลมใช่ไหมคะ เด็กๆดูสิคะว่าพุดดิ้งของครูเชอเป็นทรงกลมไหมคะ เหมือนที่ครูเชอออกแบบไว้เลยใช่ไหมคะ ต่อไปครูเชอพุดดิ้งของครูเชอก็จะมีลูกกระตานะคะ อยู่ข้างบน อ่าครูเชอก็จะเติมลูกกระตาให้พุดดิ้งนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ อ่า นี่ค่ะ จากนั้นนะคะครูเชอบอกว่าจะมีพุดดิ้งของครูเชอเนี่ยจะยิ้มใช่ไหมคะ ยิ้ม อ่ะครูเชอเอาตรงนี้ดีกว่า เป็นรูปยิ้มนะคะ อ่า ค่อยๆทำนะคะเด็กๆ อ่า ยิ้มนะคะ นี่ อ่า น่ารักไหมคะเด็กๆ นี่พุดดิ้งของครูเชอก็จะยิ้ม เราก็จะทำให้พุดดิ้งยิ้มนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ยิ้มยังคะ จากนั้นนะคะครูเชอบอกว่าครูเชอจะตกแต่งนะคะ โดยขอบจานก็จะมีเม็ดหรือท็อปปิ้งนะคะโรยอยู่นะคะ ข้างๆครูเชอก็จะเอาลงไปแบบนี้เลยนะคะ หรือเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ โรยลงไปเลยค่ะเด็กๆ ให้ดูน่ารักสดใสมีสีสันนะคะ เชอเอาสลับกันดีกว่า นี่ค่ะ เอาโรยไปแบบนี้เลยนะคะ อ่า ตาม ใส่แบบนี้เลยนะคะ อ่า แล้วครูเชอก็จะสลับกับเม็ดอันนี้ใช่ไหมคะ ครูดูสิ น่ารักมากๆเลย อ่า สลับกันไปนะคะ ครูเชอก็จะไปทำสลับกันไป นี่เลย อ่า เป็นแบบนี้นะคะ เชอใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ผงไมโลนะคะ โรยตรงพุดดิ้งของเราแบบนี้เลย โรยไปเลยนะคะเด็ก นี่ ตกแต่งหน้าพุดดิ้งของเรานะคะ อ่า แบบนี้เลย นี่ค่ะ เราก็จะเสร็จแล้วค่ะพุดดิ้งไมโลของเราอ่า เดี๋ยวเรามาชิมพุดดิ้งที่เราทำกันนะคะ ว่าพุดดิ้งที่เราทำกันน่ะมีรสชาติยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูเชอขออนุญาตชิมพุดดิ้งที่ครูเชอทำกันนะคะ อ่า นี่นะคะครูเชอชิมแล้วนะ
อืมอร่อยมากเลยค่ะเด็กๆ เพราะว่าพุดดิ้งของครูเชอเนี่ยได้กลิ่นนมกลิ่นนมที่เราเป็นส่วนผสมของเราใช่ไหมคะว่ามันมีกลิ่นหอมแล้วก็ละมุนมากเลยค่ะ แล้วก็กลิ่นไมโลก็ชัดเจนนะคะเด็กๆครูเชอเนี่ยอยากให้เด็กๆลองทำดูนะคะ เพราะว่ามันอร่อยมากจริงๆเลยค่ะอ่าและเด็กจำได้ไหมคะว่าอาหารหมู่ที่หนึ่งของเรานั้นนะคะ มีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ อาหารหมู่ที่หนึ่งของเรานะคะ ก็จะมีเนื้อ นม ไข่ แล้วก็ถั่วนั่นเองค่ะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมทำพุดดิ้งไมโลแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปน่ารักน่ารักส่งมาให้ครูเชอได้ชื่นใจกันด้วยนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของครูเชอก็ได้จบลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ว่าครูเชอจะมีกิจกรรมสนุกๆอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วก็ทำตามกันนะคะสำหรับวันนี้ครูเชอขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ